สวัสดีครับก็พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ FIFA Targrean นะสำหรับวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนิดหน่อยครับผมมีแขกรับเชิญมาในวันนี้ครับหลุยส์ซัวเรสครับผม
อ๋อไม่ใช่ครับผมเดอะเม้งครับสวัสดีครับ
แล้ว สวัสดีครับก็เดอะเม้งนะฮะก็สำหรับวันนี้ไม่ใช่การแข่งขันธรรมดานะกับการแย่งชิงตรงชิงตัวอะไรอย่างนี้ไม่ใช่แล้วก็จะมี กฎพิเศษนิดหน่อยคือวันนี้เราจะมาแข่งกัน1เกมใครโดนยิงนะฮะจะต้องถูกทำโทษ
อ๋อได้เลยครับผม
ทำไมต้องเสียงหล่อขนาดนั้นด้วย ก็ความมั่นใจมีความมั่นใจมากไหมครับวันนี้
ค่อนข้างมั่นใจครับหลังจากแมตช์เมื่อกี้นะครับยิงพี่ไปได้แล้วครับ
ตะกี้ซ้อมครับตะกี้ซ้อมก็บทลงโทษวันนี้นะฮะ
อ๋อ
สำหรับใครโดนยิงนะฮะ1เม็ดนะฮะก็จะต้องกิน วาซาบิ1ช้อนนะฮะ1ช้อนชาโดน1เม็ดกิน1ช้อน
ครึ่งช้อนก็ได้นะครับ
1ช้อนดีกว่าครับก็อ่ะเรามาติดตามกันเลยครับผมว่าผลวันนี้จะเป็นยังไง1ช้อนนะฮะแล้วถ้าเกิดว่าจบเกมใครแพ้กินเพิ่มอีก1ช้อนนะฮะ
อ๋อได้เลยครับผมยินดีมากเลยครับพี่ปุ้ย
เสียงหล่อเหลือเกินก็ก่อนที่จะเริ่มกันนะฮะก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของรายการนะครับร้าน IDD Shop นะฮะถ้าใครต้องการจอ Xbox ของแท้คุณภาพดีนะฮะก็ต้องเป็นที่ร้าน Idea D เลยนะครับผมจะโพสต์ลิงก์ของร้านที่ด้านล่างนะครับสามารถติดต่อไปได้เลยถ้าสนใจเอาละเราไปเริ่มกันเลยพร้อมหรือยังครับ
อ่า
ที่จะกินวาซาบิพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับผม
พร้อมแล้วนะฮะ
อยากเห็นหน้าพี่ปุ้ยมากเลยครับตอนกินวาซาบิ
ก็ อันนี้เป็นตอนแรกนะฮะหลังๆจากนี้ก็จะมีตอนต่อๆไปแล้วก็เกมลงทัณฑ์ก็จะเปลี่ยนไปด้วยก็สำหรับตอนนี้ก็จะตั้งชื่อตอนว่า FIFA Hardcore แล้วกันเป็น FIFA Hardcore แล้วกัน
วาซาบิด้วย
FIFA Hardcore ตอนวาซาบินรกมาผมเป็นแมนยูนะฮะนี่แฟนแมนยูนะนี่ใส่เสื้อ
ผมแอดมาดริดครับ
แอดมาดริดมาแต่เล่นบาเยิร์น
ครับผม
โอเคครับผม
โค้ชมาไกลครับ
มาเลยยูมากับแผน 4-4-3-3 ส่วนบาเยิร์นวันนี้มากับแผนอะไรฮะ
4132ครับผม
4132 นะฮะ
4132อ่ะ
ยิงให้กระจายเลยฮะ
อยากกินวาซาบิมากเลยครับตอนนี้
ผมก็หิวเหมือนกันอยากกินวาซาบิเหมือนกัน
พร้อมแล้วนะครับตอนนี้นะครับ
พร้อมครับผมบาเยิร์นเคลียร์ก่อนนะฮะ อย่าเบี้ยวนะฮะ
ตอนนี้บาเยิร์นมีความมั่นใจสูงมากนะครับ
ครับผม
อยากกินวาซาบิเป็นอย่างยิ่งนะครับ อยากรู้เหลือเกินว่าวาซาบิเป็นยังไงนะครับที่กินเวลาหนึ่งช้อนเต็มๆนะครับ
อยากรู้เดี๋ยวผมจัดให้
เอ๊ะ
ดันเต้ยังไง
นิ่งมากนะครับเขานิ่งมากนะครับ
นิ่ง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 
เราเป็นยังไงครับ
ก็ไม่ยังไงไม่ยังไงนี่เป็นไงล่ะ ไม่ยังไงพี่หวาไม่ยังไงไม่ยังไงโอ้โหลูกนี้มาแล้วครับลูกเดียวมาแล้วลูกเดียว เรียบร้อย
เดี๋ยว
เสร็จได้ไงวะ
ออกไปก่อนครับอาราบาครับ
ผมคิดว่าจะได้แดกแล้ว
ใจหายวาบไปครับเมื่อกี้
ใจหายวาบ มาต้า เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเสร็จได้ไงวะ
รับดิฮะโอ้ย
โอ้ตะกี้เกือบได้กินแล้วนะ
สวยครับอุ้ยชาคิดี้
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไร
เฮ้ยน่าเกลียดน่าเกลียด
น่าเกลียดอะไรวะน่าเกลียดอะไรเฮ้ย
โอ้ย เหี้ยอะไรอ่ะ โอ้มุลเลอร์
โอ้มุลเลอร์ยิงลูกนี้ตายแล้ว
โอ้ ฟาวเบียมากครับลูกนี้
เฮ้ยแต่ยิงดีแต่ยิงดีนะ
ผมมันต้องส่ง
แต่ยิงดียิงดี
เกือบไปแล้วนะครับพี่ปุ้ยนะครับ <laughs> มีว้าวเหมือนกันนะครับเมื่อกี้
แต่ตะกี้มัน มีแวบใจหายแวบเลยว่า หายโดนแล้วกู เด็กยาใจเย็นนะเด็กยา เปิดบอลขึ้นมา
ต้องบอกว่าบาเยิร์นเป็นทีมที่ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับตอนนี้
ประมาทไม่ได้ผมไม่เคยประมาทใครอยู่แล้ว
ประมาทบาเยิร์นไม่ได้นะครับ
ไม่ผมไม่เคยประมาท
เมื่อกี้น่ากลัวเหลือเกินนะครับ
อะไรมั่วเลยนะมั่วเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยแล้ว
ยังไงครับ เฮ้ยสวย ไอเนี่ยลาม เฮ้ย
เฮ้ย
ส่งไม่มา ไอ้กี้ส่งไม่มาเมื่อกี้
โอ้ เดอะเม้งถ้าเดอะเม้งทำผมกินวาซาบิก่อนนี่ผมเสียหมาเลยนะ ผมเสียหมาเลยนะ ถ้าทำผมได้แดกก่อน
เมื่อคืนฝันเลยนะครับ
ฝันว่า
ฝันถึงพี่ปุ้ยได้กินวาซาบินะครับ
เอาละโหฝันดีนะ
เฮ้ย
อะไร
เขียนก่อน
อะไรโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
โอเซ่ครับ
หลังแน่นว่ะ
เฮ้ยลำหน้าลำหน้า
ไม่ล้ำ
ไอ้เหี้ย
ไอ้อ้าวมั่วเข้าไปเลยมั่ว
เฮ้ยอย่าบอกนะนี่มันเรื่อง
เรียบร้อยครับเตียงสไลด์โชว์หน่อย
นี่มันคือเรื่องจริงหรือเปล่าครับเนี่ย
นี่มันคือเรื่องจริงครับผมเอาเรามาหยุดเกมกันก่อนนะฮะแล้วก็เสิร์ฟวาซาบิให้ เป็นไงบ้าง
เอาละครับก็
ความรู้สึกตอนนี้
ผมอยากกินมานานแล้วครับ
อยากกินมานานใช่ไหม
แต่ไม่อยากกินเยอะนะครับ
ไม่อยากกินเยอะไม่ผมเอาไม่เยอะหรอกนัดแรกเพราะยังมีอีกตั้งหลายครึ่ง
อ๋อได้ครับ
เดี๋ยวผมเสิร์ฟให้นะฮะนี่
อ๋อ
เอาสักประมาณนี้ก็พอนี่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 ก็พอ
มีน้ำไหมครับน้ำ
นี่ก็พอเอาน้ำ เดี๋ยวผมเอาน้ำมาให้เดี๋ยวผมเอาน้ำมาให้
อ๋อได้เลยครับ ได้เลยครับ
นี่นะฮะวาซาบิก้อนใหญ่ไหมถ้ากินเปล่าๆถือว่าโหดเอาการนะโหดเอาการถ้ากินเปล่าๆถือว่าโหดเลย มีไว้ปูอัดไว้ดับเผ็ดเต็มที่ครับผมบริการน้องๆเต็มที่กล้องอยู่ตรงนี้นะฮะ กล้องอยู่ด้านนี้นะฮะ
ได้เลยครับ
กินโชว์เพื่อนๆเลยครับผม <laughs> ยื่นไปเลยครับ
นี่นะครับ
นี่นะฮะว่าเต็ม
อันนี้มันของจริงนะครับ
ของจริง
ไม่มีอิงนิยายนะ
ไม่มีอิงนิยายแกะมาจากนี่เลยนะฮะ
เอายังครับ
เอาเลยครับ
เอาเลยครับ
เอาเลยครับมองกล้องเลยมองกล้องเลยมองกล้องเลย
เอาเลยไหมครับ
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยไหมครับ
เอาเลยครับเอาเลยครับนี่นาที20นะอย่าลืม
มันเอาเลยไหมครับ
มึงจะถามมาเลยครับเอากินไปเลยครับ
โอ้ ครับ
น้ำปูอัดปูอัดปูอัด
ไม่เผ็ดว่ะพี่
ไม่เผ็ดเหรอ
อยากได้อีกช้อนอ่ะ
โอ้ยอยากได้อีกช้อนไม่เผ็ดเหรอ
โอ้เผ็ดแต่มัน
เอาปูอัดวะปูอัดเย็นๆปูอัดเย็นๆอ๋อกัดเลยกัดเลยกัดเลย
โอ้ อืม ต้องบีบเยอะนิดหน่อยหนึ่ง
เอาบีบเยอะกว่านี้หน่อยนึงไงบีบน้อยไปน้อยไป
พี่เดี๋ยวพี่อ่ะพี่ต้องดมเนี่ย
ประมาณนี้เอาประมาณนี้ดิไม่เอาเยอะกว่านี้ดิ
แล้วเดี๋ยวพี่ วิร้อนท้องว่ากเลย มันต้องเยอะนี้หน่อยหนึ่ง
โอเค
ต้องเยอะนี้ไหม
ได้ เดี๋ยวมีแก้แค้นจะบอกว่าเดี๋ยวมีแก้แค้นใช่ไหม ได้ โอเคโอเคฮะดีขึ้นหรือยังดีขึ้นหรือยัง
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นนะฮะโอเคนะฟอร์มการเล่นยังโอเคนะไม่เปลี่ยนนะไม่เปลี่ยนนะโอเค
ดีขึ้นครับดี ร้อนท้องนิดหน่อยครับ
มากินอะไรลองท้องมาหรือยัง
ยังเลยครับผมวาซาบิมือแรกเลย
ยังเลยฮะแสบ มือแรกของวัน
มือแรกก็เป็นวาซาบิเลยครับ
เอาละครับมาเคลียร์บอลตอนนี้แมนยูนำอยู่1-0
ตอนนี้แหย่ลังแตนแล้วนะครับแมนยูครับแห
โอ้ยใหญ่หลังแตกเอ้ยจริงจริงจริงเหมือนยังยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
ย่ลังแตนเข้าแล้วนะครับตอนนี้นะครับ
ปีที่แล้วฮะนำก่อนแพ้เลย
เสียงแหบเลยนะครับ มองเลยเอาดิ
อย่าให้ผมอย่าให้หัวเราะอย่าให้หัวเราะนี่เราจบ 1-0 เลยไหม เรา เฮ้ย
สวยครับ
อย่า
เกือบไปแล้วนะครับแมนยูครับอย่าลังแตนครับ อุ้ยร้อนท้องว่ะ เดี๋ยวก่อนนะครับ
เฮ้ยดันเต้ไอ้เหี้ยเอ้ยดันเต้สัตว์
เราไปเอ้ยน่าเกลียดแล้ว
สูเอาแล้วมึง อะไรน่าเกลียด เอาอะไรมาน่าเกลียดเอาอะไรมาน่าเกลียดฟานเบอร์ซี่อย่า โอ้ยแหมใจเย็นใจเย็นนะครับเนี่ยผมนึกว่าจะกลัวจนตัวสั่น
ก็เต้ว่าไงครับ นี่ครับ
โอ้ยออฟไซด์เปล่าออฟไซด์เปล่า
บุญล่ายังไงครับ ไม่มีทางล้ำออกไปครับ
ไม่มีทางเลยเหรอ
ว้าโอ้ยไม่โกนเหนียวจังวะ
โอ้
วิร้อนท้องจังเลยนะครับ
ดาวิดเดเคอา ดาวิดเดเคอาเขาเหนียวอยู่แล้ว โอ้ยเยอะตอนนี้แมนยูโดนนวดว่ะ ทำกูหัวเราะท้องแข็ง
ซาฟิรี่ครับเฮ้ยน่าเกลียด
อะไรมึงนี่ก็น่าเกลียดอะไรฟาว
เฮ้ยอะไร
ผมเสียผมได้ฟาว
มันยังไงครับเฮ้ยน่าเกลียดนะเฮ้ยลูกนี้เฮ้ย
ลูนี่ไง
เฮ้ยอย่า
โอ้ยเอ้ย ฟานเบอร์ซี่เสียดายครับผม
โอ้ ตอนนี้แฟนบาเยิร์นร้องแล้วนะครับไม่อยากกินแล้วนะครับ
เฮ้ย เฮียแล้ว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 
รับเด้งครับ
โอ้ยชากิลี่เฮียโอ้ยเอาหน้า
โอ้โหกรรมการบ้านอยู่แถวไหนครับ ตอนนี้อยากรู้จริงๆครับอ๋อล้ำครับ
ล้ำจริงล้ำจริงเป็นเมตรเลย เล่นมีแววว่ะ
สวยครับ ไม่น่าจะล้ำนะครับ
ไม่ล้ำไม่ล้ำ เฮ้ยเฮ้ย
เฮีย
ถอยถอยถอยครับถอยก่อน
โอ้ตายแล้วครับมีถอย
ถอยก่อนเดี๋ยวโดนแหมเดี๋ยวกำลังจะเปิดแล้วมันมาจงมาจิ้ม
ไอ้ที่เมื่อกี้ผมกดยิงนะ
อ้าวเดี๋ยวก่อนมาดูลูกนี้กันก่อนอุ้ย แฉลบ
ออกมาครับออกมาดิโถ่เอ้ยมานิ่งๆครับ เฮ้ยอย่านะ
เอ้ยโอ้โหมันลงมานอนได้ไงเนี่ย
ไม่น่าเกลียด
เปิดเข้ามาเลย
ดังเต้
ลูนี่ เฮ้ย
สวนกลับยังไงครับชาคิวดี้ เราเป็นยังไงครับ
ยังไงยังไงยังไง ไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ้ยเล่นดีว่ะ
ชาคิวดี้
เฮ้ยเล่นดีว่ะ
ไอ้เหี้ย อะไรเนี่ย
อยู่ที่จังหวะจบอย่างเดียวละ
โอ้โหตาย
เอาครับครึ่งแรกนะฮะมาดูสถิติครึ่งแรกกันก็1-0ยิง8ครั้งครับบาเยิร์นยิง6โอ้โหครองเกมนี่ผมครองเกม43นะบาเยิร์น
นี่
57% เลยนะ
ตามรูปแบบครับที่คาดกันไว้ครับ
ถือว่า ติกิตากะใช่ไหม
ตามรูปเกมที่คาดกันไว้ครับคิดซะว่าบอลลองเข้านะครับวันนี้
ยังไม่จบ ยังไงเปิดเข้าไป
เฮ้ย ที่กูโดนไอ้สัตว์ยัง
ยิง เอ้ย เอ้ยเกียร์เลยเหรอโอ้
ไม่อยากกินแล้วเนี่ยครับมันร้อน
1-0ไม่เอา 1-0
เอาแล้วครับไม่อยากกินแล้ว ลองท้องว่าเลยครับ ไม่อยากกินแล้วจริงๆเนี่ย ไอ้เหี้ยแสบท้องเลย
มันเป็น
เฮ้ย
มันเอ้ยโคตรโถ่เลย
ตอนนี้บาเยิร์นมิวนิก
ตั้งสติตั้งสติบาเยิร์นต้องตั้งสติ
เน้นผลแล้วครับตอนนี้
เน้นผลนะ 1-0มันเน้นอะไรผลตามอยู่นะไม่ได้เสมอหรือว่านำแหมมันเน้นผลเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหลูนี่โอ้ย
เกียร์
เฮ้ยเฮ้ย คังกวะว่าไงคังกวะ
เฮ้ยน่าเกลียดน่าเกลียดน่าเกลียดเลยน่าเกลียดเลย
แต่น่าเกลียดน่าเกลียดน่าเกลียด เฮ้ยเล่นไม่ดีเลยวะเฮ้ย เอาแล้วลูกมั่วอย่างเงี้ยกูชอบมั่วอย่างเงี้ยกูชอบ มั่วอย่างเงี้ยกูชอบ โอ้ยเหี้ยเล่นดีว่ะ
ดีมากครับ
เดี๋ยวเม้งวันนี้เล่นดีนะเนี่ย
นั่นดีไม่น่าโดนกินนะครับเมื่อกี้ครับ
เสียแต่ว่าจังหวะสุดท้ายไงถ้าไม่งั้นกูได้กิน3-4ดอกแล้ว อะไรเนี่ยเล่นดีว่ะ
โรเบนครับ
เฮ้ย เออ
สวยครับ
เฮ้ยออฟไซด์ป่ะออฟไซด์เฮ้ย
โอ้โหเค
เฮ้ยเล่นเหี้ยอะไรกันวะเนี่ยพวกมึงเนี่ย โดนนะเว้ยสัตว์
หมุนเลอะ
พวกมึงไม่ได้กินนะเว้ยกูกินนะเว้ยมึงเล่นกันแบบเนี้ย
กูกินไปแล้ว
ก็ต้องตามกติกาครับผม
หมุนเลอะยังไง สวยเอ้ยโหส่งซาเวียมากครับ ชากินี่
สวยงาม โอ้โหเฟไลนี่ไอ้ไร้ประโยชน์เอ้ยเหี้ยฟู โอ้โหลูกนี้ลูกนี้วิ่งทำทางเข้ามา
เฮ้ย ทำสวยครับ
ว่าไง โอ้ย
เป็นกองครับถือว่าเขานิ่งมากเลยนะครับกองหลังครับ
นี่นาทีที่เท่าไหร่82แล้วเอ้ย
เฮ้ย
น่าเกลียดมากเลยลูกนี้
น่าเกลียดอะไรน่าเกลียด
ไม่ฟาวล์ด้วยอะไรวะ
หนึ่งนะกินคนละคำลูกเกมจะสนุกสนาน
ไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอกไม่มีน่าเกลียดไม่มีสวนมาเลยลูกนี้
เฮ้ยน่าเกลียดน่าเกลียดน่าเกลียดเลย
วาเลนเซียลูกมาไงวาเลนเซียว่าไง
ยังไง
พลิกกลับเข้ามาพลิกออกนอกพลิกออกนอกดันเต้ขาตายไปแล้ว
ดันเต้ ดันเต้
เปิดเข้ามา
อย่า
ไอ้ฟูลามงเฮ้ยโอ้
เฮ้ย โอ้ยอยากกินอีกคำเนี่ย
ย ไอ้ฟู เข้าทางนะบอลเมื่อกี้ครับ
เราท้องยังไม่หายนะครับ
ตรงกรอบที่จบเลยอ่ะ
ขอสักคำไหมปุ้ยเดี๋ยวฉันได้กินสักคำ
มาเลยมาเลย มาเลยน้อง มาเลยน้อง
เฮ้ยเฮ้ยน่าเกลียดอ่ะเฮ้ยน่าเกลียดไม่เปล่า
วาเลนเซียไม่น่ายิงเลยว่ะ
เฮ้ยน่าเกลียดมากเลยลูกเกีย
ไม่น่าเกลียดอะไรมึงล้มเอง เฮ้ย อะไรเนี่ยอะไรของพวกมึงเนี่ย
เอาเอาเอายังไง
อะไรของพวกมึงเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ยิงอ่ะจอยค้างวะเนี่ยครับ
ผมดึงไว้ผมดึงไว้ ผมดึงเสื้อไว้แล้วดึงแล้วปล่อยเข้าใจป่ะดึงแล้วปล่อยอ่ะ
อ๋อ
หมดเวลาไปครับ
ไม่เมื่อกี้มันไม่ยิงอ่ะครับเหมือนปรับตั้งค่าจอยอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่มีผมไม่มีตุ๊กติ๊ก
ไม่มีนะครับ
โอ้ยโอ้โหจะแทงทะลุช่องแล้วอ่ะ
โอ้ยเสียดายนิดนึงนะครับโอกาสผม
ก่อน เฮ้ยลืมกดอะไรหรือเปล่าลืมกดอะไรหรือเปล่า
อ๋อแพ้กินอีกช้อนเลย
แพ้ต้องกินอีกช้อนหนึ่ง
อ๋อลืมตรงนี้ไปเลยนะครับผม
ถูกต้องนะผมลืมแพ้ต้องกินอีกช้อนนี่
อ๋อได้เลยครับ
1-0 แล้วนี่อ๋อ
กินตอนนี้ลองท้องก่อนนะครับ
เอาลอง แพ้ต้องกินอีกช้อนหนึ่งนะก็จบกันไปแล้วนะ1-0
ได้นะ
ก็กินไป1ช้อนแล้วแล้วก็มีกฎอีกนะว่าถ้าเกิดว่าแพ้ต้องโดนอีกช้อนหนึ่งเนี่ยเล่นรักษาสกอร์
ได้เลยครับ ใช่ครับ
เล่นรักษาสกอร์แล้วก็กินช้อนหนึ่ง
บางๆพอนะครับ
โอเคบางๆอ่ะอย่างเมื่อกี้แล้วอย่างเมื่อกี้แล้วไม่เยอะไปกว่านั้นผมซื้อมา2ซองกะว่ายิงกันเยอะเนี่ย
อ๋อได้เลยครับพอดีผมวางตัวมาดีวันนี้มันเก็บตัวมาดีครับ
เก็บตัวมาดีใช่ไหม โอเคครับเนี่ยครับผมอีก1ช้อนนะฮะ
อ๋อ
อีก1ช้อน ไม่จมูกจะได้โล่งๆลองดูได้ครับอุ้ยยังไม่ลองดีกว่าไม่ลองจะดีกว่า
ลองดูได้นะครับ ลองได้นะครับ ลองดูได้ครับ
เอาละฮะเอาเดอะเม้งครับกล้องอยู่ตรงนี้ครับผม
ต้องอยู่นี้นะครับ
กล้องอยู่นี้ครับจับเลยครับ1ช้อน เอาละครับ FIFA Hardcore ครับแพ้แล้วต้องโดน ลงทัน
บางๆแล้วนะครับ
นี่บางแล้วนี่บางแล้วนี่บางแล้วบางแล้วบางแล้วเอาเลยครับเอาเลยครับ
เอาเลยนะครับ
เอาเลยมาเถอะผมรอแต่ผมรอได้ทำใจผมก็ได้แล้วแต่
เอาเลยนะครับ
เอาได้ครับได้
ลองชิมหน่อยพี่รสชาติเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเกรงใจผมเกรงใจเอาเลยครับ
เอาเลยนะครับ
เอาเลยครับเอาเลย
เอาเลยนะครับ
เอาเลยครับนี่ไมค์ครับกล้องอยู่นู้นกล้องอยู่นู้นเอากล้องอยู่นู้น
เอาเลยครับ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย ไอ้เคี้ยวก่อนได้เคี้ยวก่อนได้เอา
สุดๆเลยว่ะ อืม อืม
อะไรนะเอาปูอัด
โอ้
เดี๋ยว
โอ้ย
เอากินกัน
หุยกัดท้องอ่ะ
น้องๆหนูๆอย่าเลียนแบบนะฮะอย่าเลียนแบบ
อืม นี่พิเทศแล้วครับ ลองไหมลองลิ้นไหม
ไม่ เดี๋ยวผมลองเองเดี๋ยวผมลองคนเดียวได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวไปซ้อมมาก่อนนะครับ
เดี๋ยวไปซ้อมมาก่อนนี่ซ้อมมาก่อนนี่เป็นตอนแรกนะเรายังมีตอนต่อๆไปอีกสำหรับ
ไปซ้อมมา
FIFA Hardcore นะไม่ต้องห่วง
ตอนต่อไปเชื่อเหลือเกินนะครับว่าพี่ปุ้ยต้องโดนนะครับ
ต้องโดนบ้างใช่ไหมต้องโดนบ้างตอนนี้ผมรอดตอนนี้ผมรอด
โดนมากครับ แต่ผมบีบเองเลยนะครับ
ไอ้ตอนหน้าจะเป็นอย่างอื่นเป็นอย่างอื่นบ้างนะ
อ๋อได้เลยครับได้เลยครับ
นี่รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้ บรรยายความรู้สึกให้ผู้ชม
ร้อนทองครับ
ร้อนทองนะฮะ
เหมือนเป็นไข้ครับ พูดจริงนะครับ มันวูบวูบวาบไงไม่รู้ครับ
เอาครับก็จบกันแล้วนะสำหรับตอนแรกของ FIFA Hardcore นะครับแล้วก็สำหรับตอนที่2นะเกมลงทันจะเป็นอะไรนะฮะเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ YouTube ได้เลยนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะคัดเอาที่มันหนึ่งอันแล้วกันว่าที่ว่าแจ๋วๆหน่อยขอไอเดียหน่อยว่าตอนต่อไปเป็นอะไรดีตอนแรกเป็นวาซาบิไปแล้วตอนที่2อาจจะเป็นอะไรที่มันโหดกว่า ดีไหมโหดกว่าดีป่ะ
จะเป็นใช้ได้ครับ
โหดกว่ายังไงผมก็ขอไอเดียหน่อยละกันครับโพสต์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยและสำหรับใครที่ชอบวิดีโอฮะอย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามนะครับเพื่อติดตามชมในตอนต่อๆไปนะครับโอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อน
พอแค่นี้ก่อนครับถ้ามากกว่านี้ก็คงไม่ไหวแล้วครับ พอแค่นี้ก่อนครับ
พบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีคร
คัรับบ๊ายบายครับ
บ